ก็จะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่มีงาน Seafood from Norway นะคะที่แบบเป็น festival อยากให้ทุกคนมามาจริง ๆ มันมีหลายโซนมาก ๆ เลยค่ะ มีทั้งหมดตั้ง ห้า โซนค่ะ วันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด เดือนนี้นะคะ สามารถเข้าไปเรียนรู้ว่าปลาที่ทุกคนแบบว่ารู้ว่ามันดีสำหรับสุขภาพเขาดูแลยังไง เขาถึงได้แบบเป็นปลาที่มีคุณภาพขนาดนี้ มีทั้งแบบ วี อาร์ ใส่แว่น เปรียบเสมือนว่าเราอยู่ในอยู่ในฟาร์ม aquaculture ด้วยค่ะ สามารถเข้าไปเหมือนแบบนั่งถ่ายรูป เพราะว่าเขาจะทำจอเหมือนว่าว่าอยู่ดูออโรรากันนะคะ <laughs> แล้วก็ข้างหลังที่สำคัญมีอาหารให้ชิมเยอะมากๆมากๆจริงๆค่ะ
เรา
เอาวันนี้เป็นไงบ้างมา
มาเดินมาเดินชม
เดินชิมเดินอะไรอย่างเงี้ย
สนุกนะคะ เอาเอาจริงๆ ย่ารู้สึกว่าด้วยยุคสมัยเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าทุกคนสนใจว่าแบบสิ่งที่เรากิน สิ่งที่เราเลือกที่จะซื้อเขามีที่มาที่ไปยังไง ซึ่งที่นี่เขาอธิบายแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะว่าทำไมแซลมอนต้องมาจากนอร์เวย์ทำไมแบบ trout จากจาก fjord trout มันถึงได้มีคุณภาพกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนยกนอร์เวย์มาไว้ที่ประเทศไทยอันนี้จริงไหมคะ
ไว้ที่นี่เลย
จริงค่ะ เพราะว่าหนูเคยไปครั้งหนึ่งกับกับ Seafood from Norway ที่แบบเข้าไปอยู่ใน aquaculture ของเขาเลยค่ะ ใน fish farm ก็คือเป็นอย่างนี้เป๊ะเลยตอนที่ใส่แว่นอะใครที่ไม่เคยใส่แว่นเตรียมตัวเตรียมใจนิดนึงนะคะ มันเหมือนจริงมาก มันมันเหมือนอยู่กลางน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราชอบอะไรที่สุดตอนที่มันดูเห็นอาหารเยอะมากเลย
อาหาร ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดให้แนะนำแล้วกันนะครับ
อ่า
โอ
ถ้าเกิ้ดของนอร์เวย์ต้องแบบต้องมาเลย
อ่า จริงๆย่ารู้สึกว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับแซลมอนจากนอร์เวย์อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่คนอาจจะยังไม่ได้ยังแบบยังดูไม่ออกว่าอันไหนคือแซลมอนอันไหนคือ fjord trout fjord trout คือตัวที่จะเป็นสีส้มจัดนะคะ อร่อยมากแบบมันมากๆ อยากให้ไปลองชิมกันค่ะ
อ่ะให้ฝากหน่อย
ฝากเชิญชวน
ที่เจ็ด
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Seafood from Norway Festival สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ค่ะ ก็อยากให้มาชมกันเยอะๆนะคะที่ M-Sphere ค่ะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะ มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะ อร่อยด้วย
อืมอ่ะขอถามว่าที่เจ้าสาวหน่อยเช้าเจอว่าที่เจ้าบ่าวมา
ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
เรื่องคลิป
ก็บอก
เรื่องคลิปน่ารักน่ารัก
อ๋อ
ออก
ลงไป
ทุกคนบอกว่าทุกคนอยากเกิดเป็นยาย่า
กำลังกายอะไรคะ
เออทุกคนอยากเป็นญาญ่าเลย
<laughs> เข้าใจได้ค่ะ
<laughs> ทำไมขิงล่ะ
อืมช่วงนี้พี่แบร์แบบย่ารู้ว่าน่าจะเคยพูดประโยคนี้มาหลายรอบแต่ว่าแบบมาช่วงนี้เขา top form จริงๆ เพราะว่าเขากำลังถ่ายเรื่องหนึ่งที่แบบแบบต้องการใช้ร่างกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีที่คนที่ไม่ได้ตัวเล็กอย่างย่าจะขึ้นไปอยู่บนไหล่เขาได้
คือเขาใช้เราเป็นดัมเบลเหรอคะ
<laughs> ได้แค่รอบเดียวนะ หลังจากนั้นบอกว่าปวดหลังแล้ว ก็
เขายกเราบ่อยไหม
แบบนี้เหรอไม่เคยค่ะนี่เป็นรอบแรกเห็นเห็นใน TikTok ก็เลยอยากทำตาม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างวินาทีที่ขึ้นไปอยู่บนบ่าของเขา
อ๋อ เจ็บซี่โครงนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ก็สนุกดีค่ะ ตอนแรกคิดว่าแบบ จะขึ้นไม่แบบพี่แบร์จะยกไม่ไหวเพราะว่า
อ๋อ
ญาติไม่ได้ไม่ได้ตัวเล็กแล้วก็แบบน่าจะหนักพอสมควรค่ะ แต่ว่าก็ทำได้นะ
ตอนขึ้นไปเรามันเสียวไหม
กลัวแบบ
จะล่วงลงมาเลย
ไม่หรอกค่ะ ตกลงมาก็นิดเดียวอย่างมากก็แค่จุก
เพราะว่าเมื่อเช้าอะนะเดชน์บอกว่ายอมสละร่างกายเป็นที่นอนให้ยาย่า
แหม
ยอมเป็นให้ทุกอย่าง
เออพอพี่ฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
มีอีกคลิปหนึ่งค่ะ แต่ยังไม่ได้ลง
อ่า
อ้าวดีกว่านี้ไหมคะขิงกว่านี้ได้อีกไหม
มันมันจะเด็ดกว่านี้ไหม
น่ารักพอๆกัน
เอ้ย
อ่ะจริงที่ที่นอนอันนี้นุ่มไหมคะ
ที่นอนนี้นุ่มไหม
ขึ้นไป
ไม่นุ่ม
เขาบอกสละร่างกายให้เป็นที่นอนเราเลยนะ
ไม่นุ่มค่ะ มีแต่กล้ามปักๆทั้งนั้นเลย
เราชอบไหมกล้ามเยอะๆอะ
ชอบ
ซิกแพคเยอะๆเราชอบไหม
อะไรนะคะ
ซิกแพคเยอะๆเราชอบไหม
พี่แบร์มี eight pack ค่ะเขามีแปดอันไม่ใช่
เราเคยไปนับหรอคะว่าแปด
yeah นับอย่างนี้เลย
เอ้ย
เออ
อยากนับบ้าง
ยาย่า มากเลย
ก็คือขิงอันนี้ขิงแหละ
ค่ะ
ยาย่าหลายคนก็เข้าไปแซวบอกว่าอ้าวแล้วคนโสดจะออกกำลังกายกันยังไงล่ะคะแบบนี้
อ๋อ เข้ายิมค่ะ
เอาเขายิ้ม
อือฮึ
เดี๋ยวนะอะไรนะ
คือปัดไปเลย
คนโสดออกกำลังกายยังไง
คนโสดเข้ายิมค่ะ
เขาอยู่
เป็นเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ไปเปิดหูเปิดตาให้กับคนที่ไปยิมด้วยกันเลย
หลายคนประกาศรีบหาแฟนแล้วนะตอนนี้
ใช่
ไปที่ยิมค่ะ เชื่อว่ามีคนเยอะเลย
ปกติเราออกกำลังกายกันแบบนี้บ่อยไหม
อือฮึ อันนี้ไม่ถือว่าออกกำลังกายค่ะ อันนี้ถือว่าเล่น
เออ
ค่ะ แต่ว่าก็แต่ออกกำลังกายด้วยกันเยอะค่ะอือฮึ
แต่แต่ แต่ถ้าพูดถึงออกออกกำลังกายโหมดจริงจังอ่ะพี่แบร์เขาจริงจังแค่ไหนเพราะ
เขาจริงจังค่ะเขาจริงจังค่ะ
เหมือนหลังๆเขาฟิตเยอะมาก
แต่เขาจริงจังมาตั้งนานแล้ว ค่ะ
เหมือนที่ชอบไปออกไปวิ่งริมถนนก็อ่ะ
ก็ ถ้ามีโอกาสแค่สิบนาทีก็เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
คือมันเป็นวิธีกระชับรักของเราสองคนด้วยไหม แบกทีจุ๊บทีอะไรแบบเนี้ย
เออ
อันนี้เสียก็อิจฉานิดนึง
ก็ <laughs> เรื่อยๆค่ะ เราเติมเรื่อยๆอยู่แล้ว
ไอเขาบอกว่าแบกไม่บ่อยแต่จุ๊บบ่อย
อ่า
พี่แบร์บอกเหรอคะ
อะไรบ่อยกว่ากันเอ้ย
ตามนั้นค่ะ
แต่
นี่แหละขิง
มันจริงๆจุ๊บบ่อยจริงไหม
อืมถามว่าบ่อยไหมไม่ย่าไม่รู้ว่าต้องเปรียบกับอะไรอ่ะ แบบถ้าบ่อยสำหรับ
กินข้าวเหรอกินข้าว
นี่คือเท่าไหร่
ทุกมื้อเออเหมือนทุกมื้ออย่างเงี้ยเหมือนกินข้าว
อ่ะจริงเออแต่ว่าเช้าเที่ยงเย็นไหมคะ
เออ
โอ้ยน้อยอย่างนั้นน่ะ
หลังหลังอาหาร
เฮ้ยแสดงว่าเยอะกว่านั้น
ต้องเยอะกว่านั้นสิคะ จุ๊บแค่สามรอบต่อวันถือว่าน้อยนะคะ
แสดงว่าจุ๊บมากกว่ากินข้าว
อ่ะจริงๆสูงสุดเรากี่วันคะ
โอ
วันละกี่รอบ
ก็วันละกี่ละ
้ สิบ up ค่ะ
โอ้
ว้าย
โห
ได้จุ๊บเนาะจุ๊บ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 อืม
ขิงมากเลยวันเนี้ย
นี่เรายุ่งขนาดนี้เรามีเวลาจุ๊บกันวันละสิบรอบเลยเหรอลูก
หนูไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนในชีวิตเอ่มก็เรื่อยๆค่ะ ถ้าเจอกันก็จะเติมรักค่ะ
เรียกว่าเจอเจอปุ๊บจุ๊บปั๊บอย่างนี้เหรอ
จุ๊บปั๊บ
ได้ไหมได้ไหมเจอปุ๊บปุ๊บปั๊บ
เรียกอย่างนั้นได้ไหม
แต่ส่วนมากตอนที่เราทักทายคนเราก็จะ hello
อ่า
อยู่แล้วถูกป่ะคะ
เอาพี่ไปเจอณเดชน์ก็สามารถให้เราได้เหรอ
คิดเยอะละ
พวกพี่พี่เนี่ย
แสดงว่าวันหลัง
หรือว่าต้องเราคนเดียว
พี่เจอได้เลยถ้าเกิดเจอเรา
งั้นก็ต้องกับหนูด้วยนะ
เอ้ยไม่ได
อ๋อ
้ เราก็เว้นให้ก่อน
อ่า
อ่ะจริงพอจุ๊บทุกวันมันมันเขินไหมหรือมัน
มันชินนะ
ไม่ ไม่เขินแล้วก็ไม่ชินค่ะหนูขิงได้เพิ่มนะ
ได้เลยได้เลยขิงได้เลยค่ะ
เพราะว่าแบบแบบทุกครั้งที่จุ๊บพี่แบร์ก็เหมือนครั้งแรกตลอดค่ะเพราะว่าแบบ
โอ๊ ย
เราแบบ อืมอืมอืม
เรียกว่าแล้วเหมือน
ไม่ไม่
ก็
อืม
first kiss ทุกวัน
คือใจ
ใช่ค่ะ
ใจเต้นแรงทุกครั้ง
ใช่ค่ะ
ต่อให้หลายปีแล้วก็เถอะ
ใช่ค่ะ
เออ
โอ๊ย
แบบ
เราจะอยู่ยังไงดีอะ
ปิดกล้องเลยไหม
แบบนี้ ย่าแบบ
คนโสดตายเลย
แบบนี้เขาเรียกว่านี่ได้ไหมอะเติมพี่แบร์
เติมพี่แบร์ <laughs> ใช่
เออ ก็
ค่ะฉีดยา
คือเราเติมให้คนเดียว เออ
เราต้องเติมตลอดชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> ก็อันนั้นคือสิ่งที่ตั้งใจไว้ค่ะ
อ่
ต้องเติม
อืม
า
พี่แบร์ตลอดชีวิต เพราะพี่ได้ค่าหัว
ค่ะ แต่เขาต้องเติมให้หนูด้วย
อ่
อือหือ
เอออ่ะทำถึงเรื่อง
า
พี่แบร์ก็ต้องเติมยากเหมือนกัน
อ่ะทำเรื่อง งานแต่งอะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อ่า
อัปเดตถึงไหนแล้วลูกความพร้อม
ก็เรื่อยๆค่ะก็ ไม่รู้ว่าพี่แบร์พูดไปอะไรบ้างเมื่อเช้า
พี่แบร์บอกว่ามีคนช่วย
ก็บอกเตรียมไปเยอะแล้วแต่ก็มีมีออแกไน
ทำให้
อ๋อ
ช่วย
แต่ว่าทันงานแรกแน่นอน
ใช่ค่ะก็ ค่ะก็จริงๆมีเราเราแบบคุยกันมาสักพักหนึ่งเรื่องเรื่องนี้แล้วก็เปิดแบบไอเดียทุกอย่างมันครบแค่ต้องแค่ต้องถึงเวลาค่ะเหมือนแบบเราอาจจะรีบกันไปนิดนึงทุกคนบอกว่าให้ใจเย็นๆแบบ ตอนที่มันใกล้ใกล้วันค่อยให้แบบจิ้มเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเห็นณเดชน์บอกว่างานแรกที่ขอนแก่น
ค่ะ
น่าจะทันมั่นใจว่าทันทัน
น่าจะทันทันอะไรอะคะ
มันเตรียมทุกอย่างพร้อมหมดหรือยังคะ
การเตรียมงาน
เวลามันมัน
อ๋อ
เออ
บีบเข้าไปเรื่อยๆไงเขาก็
เตรียมทุกอย่างพร้อมหมดหรือยัง
อ๋อทุกอย่างทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วค่ะ
แอบแบบ ตัวเราตัวเราก็พร้อมเต็มร้อยไหมตอนนี้
พร้อม
อืม
อย่างอย่างล่าสุดที่ลง
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
เสียงมันอ่อย
อย่างล่าสุดที่ลงคลิปเหมือนไปลองชุดแต่งงานอันนั้นคือเป็นชุดที่แบบ
สะใภ้อีสาน
เร็ว
แล้วไหมคะ
อืมอ่ะไม่ค่ะไม่ใช่
ขาว
อันนั้นไม่ใช่
อันนั้นแค่แค่เหมือนแบบแบบย่าไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนอื่นเป็นหรือเปล่าคะแต่ว่าเหมือนแบบในหัว ย่าคิดไม่ออกว่าอยากใส่อะไร ก็เลยเหมือนว่าเพื่อนๆก็เลยบอกว่าให้ไปลองเยอะๆเพราะว่าเหมือนเราเล่นละครเยอะเราก็ใส่ชุดแต่งงานมาเยอะแต่ไม่เคยรู้ว่าแบบตัวเราเองอยากใส่แบบไหนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
ๆชอบอะไร
จริงเตรียมไม่กี่เตรียมไม่กี่ชุดอ่ะ
อันนั้นก็แค่ไปลองลองเฉย
โอ้เยอะมากอะแบบตัวถลอกเลยอะวันนั้นอะแต่ว่าก็ก็พอจะคิดออกแล้วค่ะว่าอยากได้แบบไหน
หรือจะเอาหลายๆชุดมา adapt กัน ให้มันเป็นตัวเราที่สุด
เอ่อตอนแรกว่าจะใส่ไม่กี่ชุดปาไปแบบเยอะมากแล้วค่ะตอนนี้
ตอนตอนนี้กี่ชุดเตรียมเตรียม
ๆในหัวตอนนี้กี่ชุด
ไม่บอก
ไม่กี่ชุด เอาแต่สามที่
<laughs> เผื่อไม่ได้
เอาแต่สามที่ก็ชุดเยอะเหมือนกันนะสามที่อ่ะ
<laughs> ค่ะก็ก็ก็เยอะค่ะ
สามที่นี่คอนเซ็ปต์คนละอย่างกันเลยไหมคะ
อยู่
ตามตามตามสถานที่อะค่ะอือฮึ
อืม
ก็ก็จะต่างกันที่สถานที่เป็นหลัก
อ่ะข้าม step ไปเรื่องลูกเลยค่ะแล้วเด็กๆบอกว่าคุยกันเป็นญาญ่าแล้ว
ค่ะเดี๋ยวว่า
อือฮึ
ไม่หนึ่งก็สองแล้วก็สาม
อ่า
จำนวน
น่าจะน่าจะประมาณนั้นค่ะแต่ว่า เอ่อสำหรับย่าไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนนะคะเพราะว่า เราทำงานกันมาตั้งแต่เด็กเรายังไม่ได้ใช้ชีวิตกันค่ะอืม
อืม
เขาอาจจะหลักแต่งมาสักปีสองปีก่อนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ขอคิดดูก่อนได้ไหมคะ
หรือจะพร้อม
แค่คิดก็ใจหวิวแล้วอะตอนเนี้ย
อ่าหรือจะพร้อม
ทำไมทำไมทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าว่ายังอยากใช้ชีวิตอีกนิดนึงค่ะ
หรือ
แล้วมันก็เป็น step ที่ใหญ่ด้วยใช่ไหม
big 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 step ค่ะอือฮึ
หรือจะรอพร้อมเพื่อน
สักกี่ปีดีถ้าเกิดแต่งแล้วจะมีลูกที่เรา plan เอาไว้
อีกทีได้ไหมคะ
อีกสักกี่ปีดีที่แบบว่าแต่งหลังแต่งแล้วจะ plan ว่าจะมีลูกอะไร
ที่คิดว่าน่าจะพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราใช้เวลาเป็นแบบ
หลักห้าปีสามปี
สองคนนะ
อู้ห้าปีน่าจะนานไปค่ะอ่าฮะ
สองสามปีว่า
maybe maybe ค่ะ ประมาณนั้นค่ะอือฮึ
หรือจะพร้อมเพื่อนไหมอะค่ะเพื่อนคิมเพื่อนคิม
เพราะว่าพูดนั้นเขาก็รอเขาก็รอเธออยู่
เพื่อนคิมเขาบอกว่ารอให้แต่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้
อยากมีลูกพร้อมกันแล้วเมื่อเช้าณเดชน์
เออ
เขาอยากให้
ก็บอกว่าก็อยากมีลูกพร้อมหมากคิมเหมือนกันนะ
เออให้
คนที่สองของคิมไหมล่ะถ้าอย่างนั้นอะ
แสดงคือจะให้เพื่อนมีไปก่อนแล้วเราก็ตามอย่างเงี้ยเหรอ
รอให้คิมคนที่สองก่อน
หนูว่าหนูไม่ทันอ่ะย่าว่าย่าไม่น่าไม่น่าทันเพื่อนค่ะอือฮึ
แต่เขาก็บอกเขารอเราก่อนนะ
เขารองานแต่งใช่ไหม
อ่า
แต่ว่าเราก็มองว่าถ้าเกิดมีลูกพร้อมกันก็น่าจะน่ารักดีใช่ไหมมีเพื่อนเล่น
ได้มีเพื่อนไง
ขอเล่นกับลูกเพื่อนก่อนแล้วกันค่ะ
คือเรายังกลัวการมีลูกยังไม่พร้อม
เหมือนเราได้คิดเรื่องนี้มากขึ้นค่ะย่าย่ามีความรู้สึกว่าเหมือนเคยพูดว่าอะไรอยากแต่งแล้วมีลูกเลย แต่ว่าคิดไปคิดมารู้สึกว่าเอาให้เราพร้อมมากๆก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เพื่อนมีลูกกันเยอะ เราก็เห็นว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะอือฮึ
พอเห็นแล้วก็ยัง
ก็เริ่มแบบ
ยังผวา
<gasps> นิดหน่อย
รอพร้อมก่อนเนาะนะ
อ่ะอัป
โอเค เต็ม
งาน
อัปเดตบ้านที่เขาใหญ่
อ๋อใกล้เสร็จบ้านที่เขาใหญ่เสร็จ
บ้านที่เห็น
อ๋อ บ้านที่เขาใหญ่ใกล้ใกล้มากๆแล้วค่ะ เหลือแค่เฟอร์นิเจอร์เข้าค่ะ
โอ้หลายคนก็ดูแบบ ตื่นเต้นกับความแบบลุ้นไปด้วยว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงอะไร
อืม สวย
เออการันตีเลย
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้
แปดสิบกว่าแล้วค่ะ เหลือเหลือแค่เอาเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วค่ะตอนนี้
อ่าเหลือก็คือ built-in ต่าง
built-in ก็เสร็จแล้ว อุ้ยน้ำลายกระเด็นเขาด้วยค่ะ
เป็นแบบที่ในฝันเลย
จริงๆอ่ะบ้านนี้แบบรวมฝันหลายคนค่ะ เพราะว่าจริงๆพ่ออยากไปอยู่เพราะเพื่อนอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็จะแบบตามใจพ่อกับแม่นิดนึง